บัดนี้เป็นวันที่17กระกฎาคม2 5 6 8ซึ่งเป็นครั้งที่78ที่ข้าพเจ้าปิยวันณที่ประสานขอถวายเสียงเสือสัตยาบุคคสู่พระเป็นเล,ลมนึงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอัตริยบูชาได้กุบาจาจาร์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึ้ได้มีสมาธิจดจ่อในขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกล่าวพระราชนาฏายรหังสมมาสมุโทโธภควาพุทธภัวันตังอภิวาเทมุ สวาขาโตโตภควตาธรมโณธรรมมังน้ำอสสามิสุป,ปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโคสังขังนัมามิ สองบทบูชาพระพิริพิณะอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิกพุทโธในหิธะมานุธรรมิปรามิหิตติสติวัชิวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆังสระนังกโตปเชมิรัตันตะยังธรรมังจารามิสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมัญตาจักรวาเวสเวจักขัจตุเทวดาสัตตมังมุนีราชัสสสุนันตุสักโมกขังสเคกันเมจักรูเบคิริสิขาละเตจันทริเกวิมาเนงทีเปรตเถจะกามิตรุวะนัคาหะในเคหหวัตถุมหิเคนเตปุบาลเจยันตุเทวาชลธ ละวิสเมยกัคันปนาคาติทันตสันติเกยมุนีวราวจนงสาธวเมสุนันตุธรรมะสวนณการโอายม์พัทันตาธรรมะสวนณการโอายม์พัทันตาธรรมะสวนณการโอายม์พัทันตาสีบทสวดบุพภะภาคณามากาณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตตะห้าบทสวดไตสรณาคัมภีร์นาปารถา พุทธังสระนังกจามิธรรมังสระนังกจามีสังฆังสระนังกจามีทุติยมิพุทธังสระนังกจามิทุติยมธรรมังสรนังกามีทุติยมสังฆังสระนังกจามีตติยมีพุทธังสระนังกจามีตติยมธรรมังสรังกจามตติยมสังฆังสระังกจามีหกบทสวดสัจจกาคาถานติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตสัพพานติเมสระนังอัญญพโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตัพพานาติเมสระนัง นาสัจจวัชเชนัสโธติเมโหตุสัพพตาเจตบทสวดติรัตนปพนามัคถาพุทธังนาเมรัตนะพุทธสลีลจิตตังธรรมังนาเมรัตนะพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนะพุทธสุสีลัทธิทิเอตังนาเมติรัตตังรัตนัตยะวะหังสัมมาสมโมสัลิตาวัตถุวิเศษสัพพูตังอัญโยยานยุตตะ ุณโยคะวะสปปะตังอสูมิตยามหิปิเทวยถาติทันเตกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะโลเกกะถาจิตจิเรนจปตุปูตังคัมพีระยานวิสยังอธิทุตัดถังวินยุหิปนิตตะชะเนหิวิชัญยลูปังโลกัมหิเกหิจิกถทันจุปะลพนียังเกสันจิสุทุวิทังคุณกายตายักนาเมีเอวัชนะตายสุวิสตัมปิสมุปปสสัังมนาสิสุทธะปสาทฐานนางบุญญติ กาณมะสัพุตมะบุณณภูมังทุกขาปมุจจะณบุคขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปะรมาภิปูชเนยัางนิพานสัชิกิริยายุปนิสสะยตังสัมมากิเลสัมมะละโสทนะสิทธิยาจัตสาธุหิอัตถกุสะเลหุปัสเสวณียางปาเนหิจะปิดสรนังคะนียะเมวตัสมาหิตังติระตานังสาระนังคาตังหะ รตินท่วังคณะใน,นสูนมัสมนาะปูเชมาจาปิศส,สตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจราริยาสัทรตาจะบุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะสัทาปิสุวติโอตุยโยเจตธรรมะวินยัยญาภิปะมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสัยจะยายะอัย,าย,าย,ายามปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร นามาการาสิทธิคาทายโยจคมมุมโมหมะลาปกัตโธสัมังวัปปุธโธสกตว,วิมุตโตมรัสสาปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตงังวินนยังพุทธังวะรันตังสิรสานามิโลกัสนาถันจวินายก,กันจตันเตชะสาเตชาาเตยสัสสิโอตุสัมพันตรยาจาวินาสะเมนตตธรรมโมทะโชโยวิยตัาสสะสัตถุทัตเสสิโลกัสวิสุทธิมักค,คังนิยานิโกธรรมทัลัสะ ทารีสาตาวะหัวสันติกระโสุจินโนธรรมมังวรันตังศีลสานาม,ามิโม,มหะปทาลังอุปปัสันตทาหังตันเตชะสาเตยชยสิทธิโหตุสัมพันตะระยาจะมินาสะเมนตุสัทธรัรมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกสัสสะปะป,ปูปะกีเลสะเฉตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมมังวิทิตังกะโรติสังคังวรันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสมาศิลทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตระยาจาวินาสะเมนตุก้าบทสวนโมการอัตถกถานโมราหะโตสมาสัมพุทธะมาเหสินนนโมอุตตะมะธรรมมัสสะสวากขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฐิโนนโมอมาตยรัตทัสสะรัตนะ ยัสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสตัสตะะัสวัตถุตยัส,ะสะปินะโมกราปภาเวนะวิคันทุปทวานาโมการานุภาเวนะสุวัติโอตุสพัพพานาโมกราชะเตเชนะวิธิมหิโหม,มิเตจวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเคนาสติงปัจมตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัศสหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปติตาหนติภคะวันตังภัสนายยิกุสังคัญจาตะโคจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวานังเอตาเทวสีออยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเคนาสติงปัจมตเตหิพิกุสเตหิสเปเหวารหัน โลกาทาตุหิตเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหนติภควันตังทัศนาย,ยาภิกขุสังคัญจะยานุนามยามปิเยนาภควาเตนุป,ปัสกเมยามาอุปสังกมิตาวาภควตโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยาม,มาติอตโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยยภาษาลิตังวาภาหังสัมินชยยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภควโตปุราโตปตุระหังสุอตโกตาเทวตาภควันตาพิวาเทตวาเอกัมมันมาาต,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 ตังอัถัง สุเอกมมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคะวตโตสันติเกมังคาถังอภาติมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคัตรมหีอิมังธรรมะสัมยังทักิจายะวะอปราชิตตาสังคัติอตาโคอปราเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตปิขโวสมาทาหังสุจิตตังอตโนอุชุกรมกังสุสารติวันนิตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปติตตาติอตาโคอปราเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตาวะกีลังเฉตวะปา ลิคัมอินทกีรังโอหัดจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจากกุมนางสุทันตาสุสุนคติอรโธวาปราเทวตาภควโตสันติเกมังคจรภาสิเยกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตะมิสันติไปยะพุมิงปหายามมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเริสันติเตชะโคตพักวะพิกุมันเตศเยปุยนาพิกเวทัสัตสุโลกะทตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายพิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอะเหสุมัติตามัทนาราหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมายเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพะวิสันตินาคตามัทนัาราหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตาปรมายเยวะเทวตาสันนิปติตาพะวิสัน ติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกเทศิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสนาทสาตุกรรมนาสิกโรธาพัสิสามิติเอวันพันติติโคเตพิกุภควัโตปัจจะเสวุมภควะเอตัถโวจัสีโลกะมนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตายสิตากิริขภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีพวทธสารินนาโลมาหังสาปิสัมพุนงโอทาตัมนัสสาสุทธาวิปัสสนนามนาเวลาพิโย เปัญจสตเตยยัตตาวะวะในกะปิละวัทเวตตุลมัตยิสัทธาสาวเกศาสนเนระเตเทวกายาอภิกรรมตาเตวิชนาทภิกขวเตจาราตปาหมกรุงสุตวัตพุทธสัสสาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอภเปเกสตะมัทคุงสหัสังทัสสะตะเบิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัททัุงอภเปเกสหัสสาน อปเปเกนันตมาทักขงทิ่ศสภาบุษราอหุงตนชาสภาปิญญายาวะวากิตวานาชกุมาตาโนมัตยิสัทธาสาวกิสัสสเนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชนนัตภิกาโอเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยักขาภุมมากะปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสินงมัทมานาปิกามุงปิกุลนังสัมมิจิงวะนังชาสหัสสาะเหมาวตายยคะนันนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสินงมัทมานาปิกามุงปิกุลนังสัมมิจิงวะนังสต ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสีโนมันธรรมนาอภิกรมุมพิ่กุนางสามิติงวะนางอิเจเตโสุรัสสหัสสายยขณะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสีโนมันธรรมนาอภิกรมุมพิ่กุนางสามิติงวะนางเวสามิตาปจจสตายัขณะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสีโนมันธรรมนาอภิกรมุมพิ่กุนางสามิติงวะนางกุลพิโรราชคายิโกเบปุลสันิเวสนางพิโยนางสตาสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมิโรราชค ขดกุภาคัสเมติงว่านังปุริมันจัดที่สังราชาทตาลโถปัสสาสติกันถัพพนางติปติมาราชายาสิโสพุทธปิตตสภาโวะทานนมามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวนนวันโตยัสสีนงมัทมนาภิกขมุงคลนางสมิติงว่นังทักิณนั่งจะที่สังราชาวิรุโธตปัสสาสติ กุมพ an ันธันนางอติปติมหาราชายสัตสิโสปตปิตัสสภาวอินทนามาหลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสินมธมนาอภิกขมุมพิกุนังสมิติวนังปชิมันจัตที่สังราชวิรูปโกปัสสาสตินคขังอติปติมหาราชายสัตสิโสปตปิตัสสภาวอินทนามาหลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสินมธมนาอภิกขมุมพิกุนังสมิติวนังอุตตลันจัตที่สังราชกุเวโรตปัสสาสติยขันงอติปติมหาราชายสัตสิโสปตปิตัสสภาวอินทนาาามมหล อิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสโนมันธรรมนาปิกกามุงภิคุณังสมิติวันังปุริมาติสังจตัลัลโตธกิในนาวิรุทธะโกปชิเมนาวิรุปะโกกุเวโรอุตรังทิสังจตตรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทันทันลัมนาอันถังสุวะเนกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทสาคูวันจันิกาสทามายากุเทนเวเทนทุวิภูจามิภูโตสหจันทนกรรมาเสธโทจัินุมันทุนิมันทุจัปนาโทปะมัญโยจัตเทวสุโตจามัตติจิตตเสโนจัขันธโพน

เจวะติมพารูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภัตตาหะลาชุพิมุทมนาพิกมุงพิกุนังสมิติงวะนังอัตถะกูนาภาษานาคาเวสาราสหตัจจากรรมพลันสัตลาอาคูปายาคาสหยติพิยมุนาทัตตะลาจะอาคูนาคยาสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปกะสมิติงวะนังเยนาคราเชสหัสหารันติทิพาทิชาปิกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนัมชาปตาจิตราสสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชมณมสิตุปน โตเกมกสิพุทโธสันหายิวจาหิอุปวะหยันตานะคาสุปนาจารนามังกังสุพุทธังชิตาวชีระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพัตโรวัสสะวเสติติมันโตยัสสินโนกะละกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคขสาเวปจิติสุจิตจะปะหารโทนมุติสหัตตัญจัปุริปุตตนางสเพเวโรจนามกสนาหิตวาพะริงเสนางราหุมันทะมุปะคุสมโยธานิพัันเตภิกุนังสันติงวะนังอโปจเทวาปัทวีจะเตโทโยตถาคัมุงวรุณาวรุณาเทวส โมจัจยัสสสาสหเมตตกรุณากายิกาคุเทวยัสสิโนทัศเตเตทัศทะกยาสเพนานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนธรรมนาพิกมงภิกขุนังสัมมิติวะนังเว้นทูจัตเทวาสหารีจัสมาจัตุเวยามาจัตสูปนิสสะเทวาจัตมะคูปุรักิตาสุริยะสูปนิสสะเทวาสุริยมะคูปุรักิตานักตันิปุรักิตวาคูมันทวลาหะกามวสุนังวสุโศเสธโธสกโปรคาปุลินทัโธทัศเตเตทัศทะกยาสัพเพนานตตะวันนิโน อิท да ิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมธัทมนาปิกามุงพิคุนังสามิติวะนางอัฐคูนสหพุเทวาชลามกิสิขาริวะลิตกาจโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวัลุนาสหธรรมะจัจจุตตาจะจเนชกาสุเรียลุจิลาโกกุวาสวาเนสิโนทัศเตทัศทากยาสเพนันาตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมธัทมนาปิกามุงพิคุนังสามิติวะนาง สัมมนามหาสัมมนามนุษย์สามมนุษย์สุดตมากิธาปทูศิขาคูคูมโนปทูศิขาทักู่ฮารโยเทวายจโรหิตวาสิโนปาลกามหาปาลกาคุเทวายัสสสินนมทเสเตทัศทากยสัพเพนนัตตะวันนิโนอิติมนโตชุติมนโตวนาวนโตยัสสินนมธรรมนาปิกามุปิกุณังสมิติมนังสุกาการุมหาอาดุณาคุเวฆะนัสสาสหะโททัตตะคยาปามุขาคุเทวายวิจักขณาสถานมติหารักชามิสกกาจายัสสินนมทนะยังอาคาปัญโนโยทิสาปิวัสติทเสเตทัศทากยสัพเพนนัตตะวันนิโนอิติมโ จุติมันโตวันนวันโตยาสสินนมธรรมนาภิกษุมุงภิกขุนังสัมมิตริงวะนังเขมิยาตุสิตายามากจักกาจายัสสิโนลัมพิตอากาละมาเสราจุตินามาจากาสวัาณิมานารติโนอัคควอัตคุปราชิมิตรธาตเซเตทาตทากายัสเปนานาตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนมุธรรมนาภิกษุมุงภิกขุนังสัมมิตริงวะนัง สัตเเตเทวนิกายาสัพเพนนั้นนะต่วันนิโนนามันวะเยนาคันชุเยจันเยสันทิสาสหะปะวุฒิชาติมกิรังโอคตินนัมนาสวังทะเขโมคตารังนางคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรามโตจัปุตตาอิติมาโตสหะสันนังกุมโรติโสจัสุปัคชมิติวะนางสหัสพมมโลกาณมหาพมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากะโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอคูปัเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาลิโตเตจัสเพรปิกันเตสินเทเทเวสัพามะเกมมระเสน ภิกามิปัญสะคันธะสะมันทิยังเอทะคันหันธะพันธัะลัคนะมันทะมัตุโวสัมมตาปริวาเรธามาโวมุจิทักโจิตนังอิติตัะมหาเสนอกันหัเสนังอเปสยิปัินาตละมหจัจจะลังกตววนาเพละวังยะถาปวุสโกเมโคทายันตสวิตจุโกตัถโอปจุฑาวัติสังกุโตอสยังวเสตัญจสภามปิญญายวะวักิจวานาักุมาตตโตอมันตยิสัทถาสาวกิสสะเนระเตมารเสนะพิจันตาเตวิชนาติทัโวเตจะอัตตปามกะรุงสุตวัตพุทธศาสนา สตวนางวิตราราเคหิตปะกามูในสังลมปีอินชยุงสัพเพวิชิตตสังขามาพรยาติตายสสีนมทันติสาเตหิสาวกเตชนในสุตตติสิบเอบทสวดมังคะระสุดตังเสวนาจักพภาลนันติตานันจเตวนาผู้ชาจักพูจินยังเอตัมมังคลระมุตตมังปฏิรูปะเทสะวโสจับุเพจจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจัตเอตัมมังคลระมุตตมังปุษจันจัสิปัญจวิณโยจักสุสิกริโตสุภาสิตาจยาวจ่าเอตัมมังคลระมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังบุตตะทารสสังฆะห นาคุลาจตมมันตาเอตามังคลามุตตะมังธนันจตธรรมะจริยาจายตะกานันจตสังฆโอานะวัชานิกัมมานิเอตามังคลามุตตะมังอารติวิรติปปามัชปะนาจตสัญญโมปปามันปปามาโทจตธรรมเวสุเอตามังคลามุตตะมังคารโวจจานิวัตโตจัดจันตุตีจัดกตัญญุตตาการเลนะธรรมะเสวนังเอตามังคลามุตตะมัง ขันติจัสวะจัสตาสมานานันจัตสันังเกเระธรรมะสากัจชาเอตัมังคละมุตตะมังตะโปจัพมะจริยันจอริยสัจจานัทสันนังนิพพานสัิกิริยาจจเอตัมังคละมุตตะมังพุทธะโลกะ ธทมเมหิจิตตังยัสัณณกรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตังมังคะระมุตตะมังเอตาทิสานิกรตะวนาสัมพัฒมะปราชิตาสัพพัทสุติมขันติตันเตสังมังคะระมุตตะมันติสิบสองบทสวดรัตนปริยานกินจิวิตังอิทาวาหุรังวังสเกสุววยังรัตนังปณิตนะโนสังมังอธิตถาคตินาอิตัมปิพุทธรัตนังปฏิตาอิตินาสัตตินาสุปติโหตุขยังวิราคังอมาตังปริตังยัทธะคัสกยามุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมเมนะสมัทิกินจิอิทัมปิทม เมรัตนปณิตาเอตินาสเจนาตุวัติโหตุยำพุทธเศทโภปริวันยีสุจิงสมาธิมานันตะริกัน ยมาหุตสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติตัมปิีทมเมรัตนำปณิตาเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคราอัตถตตังปัสสัทถาจตาริเอตานิยุทธานิหนติเตทักขินญาสุขตัสสะสาวกเเอเตสุทินันิมะพลานิอิทมปิสังเกตุรณปณิตาเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตานัมสาทัตเพนันิการไมโนโคตมัสสาสัตนมหิเตปฏิปตตาอมตังวิไคหะละทามุธานิพุตินพุชามนาอิทมปิสังเกตุรณปณิตาเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนังปุระนังนะวังนะทิสััมภาาววิิรตตตตจ ยัตติเกภาวส์มิงเตกินาพิชาอวิรุหิฉันทาลิพันติธีรายะทายัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตะอินเจนะสัจเจนะสุวัติโหตุสิบเอ็ดบทสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตตาเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตราปชาอัตตะทันตสัปโสสันนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวจักขันธพูณมารโอสหพรมุนาชิตังปะชิตังกะอิราตถาลูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาษี ภาสิตะมิทางเตนะภคะวตาชนะตาปัสตาอราหัตตาสัมมาสัมพุเทนาเอตตทุมเหมาอนุสัเวนะมาประมะประรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทานในะมาตักกะเหตุมาณยะคะเหนะมาการะประริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคขันติยามาภะพะรูปรตายะมาสัมนโนโนคารุยะธาทตุมเหตุตุมเมเห อัตนาวัชนยญาอิเมธมากุศลอิเมธมาสาวัชัยอิเมธมาวินยุครหิตาอิเมธมาสัมมาตาสมาธินาอหิตายะทุขายสังวัตติอัตาตุเมเหปชาเหยียธายาาตุเมเหอัตนาวัชนยญาตอิเมธมากุศลอิเมธมาอนัวจาอิเมธมาวินยุปัสสาอิเมธมาสัมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตาตุเมเหอุปปัมปชวิหะเลยญาติ สิบห้าบทสูดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมายุงฉลูปนิตัสสะณสันติตานาเอตังมะยังมระเปกขะมโนปุญญานิกยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมะปะมายังชลูปนิตัสสะณสันติตานาเอตังมะยังมระในเปกขมโนโลกามิสังปชาเหสันติเปกโขโยทะกกเยนะสังยะโมวาจายะ อุทะเจตสาตังตัสสเปตสาสุขายะโหติยังชีวมโนปกะโรติปุญญธรรมโมหเวรกติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนัก ทุกข,ขติิงขัจฉติธรรมจารีสเพสังขารนิจติยัตถาปัญญายาปสสติอัตนิพินติทุเกสัมโควิส hmm ุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยัตถาปัญญายาปสสติอัตนิพินติทุเกสัมโควิสุทธิยาสเพธธรรมะอนัตติยัตถาปัญญายาปสสติอัตนิพินติทุเกสัมโควิสุทธิยา สิบหกบุสวดปันนักชาดุอปันนักกันถาณเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตะธัญญายะเมทวีตังคันเหยะอปันนักกลงพาวหงเวสารนังยันติปัพพานิวนานิจะอารามรุขจเตยานิมนุสสาวยะตัดชิตาในตังโขสารนังเขมาในตังสารมุตตามในตังสารมามคามัสสะพัทถุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธรรมมันจะสังคันจะสารนังคาโตจตาริยริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกขังอายุทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจติกามังอริยันจะอัตถังกิกังทุก ูปะสะัมะพามินังเอตังโขสระรนังเขมังเอตังสารนามุตตะมังเอตังสรนามะคัมมะสัะพัทุุขาปมุจจติ 17บทสวดพระเทกรัตคาถาติตังนั้นวัคเมยยัตนปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรกำเนัดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยธตติตังไปหินนั้นต่างอปตันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันังจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสังหีรัสังกุปังตังวิธามะลูกครูหายกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแไม่คอนแคนในธรรมะนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกปลงเถิดอเชวะกิจจมาตักปังโกชัญญามระนังสุเวพึงทำความเพียรเสร็ใน วันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งณอินโนสังคารันเตนัมมหาเสนในน้ำมัจุน้เพราะว่าความผัดเพียงกับมัจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารได้มาตาปิงอโหระตมะตันทิตตังตังเวปะเทกรตตติสันโตจิกเตมุนิติพระมุนีพุทธสงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยปะการราชนี้แหละสิบแปดุสวดพินหะปจเวคณะปะทะชราธรรมม อนัอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลนความแก่ไปไม่ได้พยธิธรรมมหิพยธิอนัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผุนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมมหิมาระนังอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลนความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีเอหิมนาเปหินานาภาวโวินาพาวโเราจะได้มันเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกัรมัสกัมหิกรรมทายทากัมมาโยน้กรมัปัุทุกรมมาปฏิสัรนาเรามีกรัมเป็นของของตมีกัมเป็นผู้ให้ผมมีีกกกกรรมมมเเเปปป็็็นนนนาาิิดดผู้ตต่พงงอศัััยย สามิกรยญา,างว่าปาปกังวาตสัสธยาธาปวิสามิเราทำกรรอันใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปเราจะเป็นทยายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลงกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินทางปะัะจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะกคาถาทุกขปิตาะจนีทุกขพยาปิตาะจนีพยาสมกปิตาะจนีสกาวหตุสัพเพยปิปันนิโนอิตาวตายดมิสัมปตังปัญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมทัมปติเศรษฐิยาธนังทัตันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพปทาภาวนาภิรตาหนตุขจตุเทวตาคาถาสเพพุทธาภรัปตาปัจเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักันตานิสัพปโสยี่สิบทสวดเทวตาปฏิธนคาถายะเทวตาสันติวิหารวาตินีถูกเปยคารีพุทธิคเรตหิีตาหินตาหิตาสน กังกรนเตทวิหารมันททเลเทราจมัชนังวการจัปิกโอสารามีการธนปฏิอุปสักกาคามาจะเทสานิคามาจอิสราสัมปานพุูตาสุขิตาภวันตุเตชลาูุชายปิจะอันทสัมภวาสังเสทิฐชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะบรังปฏิจจะเตสัพเปปิทุกัสสะกรณตุสัทยางธาตุจิรังสตังธโมธรรมัราจัปุคราสังโคตุสมัคโคะปทายะจหิตายะจะอัมเหรักตุสตังโมสัพเปปิธรรมจริโนวุตติงสัปปะปูเนยามะ ทมเมอริยาปเวทิตเตยี่สิบเอ็ดกุเกตถภาปฏิธนคาถาบุญยสิธานิกัรสสะยานันยนิกตานิเมเตสัญจะภคินโหนตูสตานันตาปมานักกายปิตาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิถามิมจจะทิถาวาอันเยมชัดปะตะเวนิโนจตตาติตตติโลกสัสสิงเตภูมาิจาตุโยนิกาปัญเกาจากะจตุโบกาาสังสะร,รันตาภาวะพระเวยาตังเยปสิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชาันติเทวาเตสังนิเว Ung, มะยาตินานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัะเพสตาสทาหุนตุเอเวราสุขชีวิโนโเขมัปะทันจะัปบปนตุเตสสาสิทธะตังสุภาพ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีกลุ่มมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอส เพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ตั้งปวงชงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จด้วยเถิดขอ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุกสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พันจทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแลา้วโปรดอํำนวยพอในแก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลปรกกิ่งไปเลยพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรวัปรวัเววิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้้าางขึนนนใอคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระป,ปริและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สทธ์ด้วยทุกประการเธอสาธุ